Hello students เจอกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องกริยาสามช่องชุดที่ สาม โดยคุณครูอารีย์ ทองนิตย์
ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูดิวสอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ หมายความว่าช่องหนึ่งนะคะมันสามารถไม่เติม s ก็ได้ หรือเติม s ก็ได้ อย่างเช่นคำว่า take นะคะจะเป็น take หรือ takes เติม s ก็ได้ เป็นช่องหนึ่งทั้งคู่ค่ะ ส่วนช่องสองจะผันยังไง ท่องตามค่ะ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ หมายความว่าช่องสองเนี่ยจากคำว่า take นะคะ ช่องหนึ่งจะผันตัว a เป็น oo ค่ะ ผันแค่สระนะคะ เป็นคำว่า took เห็นไหมช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ หมายความว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกริยา สาม ช่องนะคะ จะมีตัว n ลงท้ายนั่นคือช่อง สาม ค่ะ อย่างเช่นคำว่า take took และกลายเป็น taken เห็นไหมคะ แสดงว่าเห็นตัว n นั้นคือช่อง สาม ของเธอนะ write wrote written eat ate eaten give gave given และอย่างเช่น choose chose chosen เห็นไหมคะว่าทุกคำเนี่ยมันจะเป็นช่องหนึ่งเปลี่ยนสระเป็นช่องสองและมีตัว n ลงท้ายเป็นช่องสามค่ะ มา มาท่องอีกรอบหนึ่งและเต้นไปพร้อมกันค่ะ ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูดิวสอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก
กริยาสามช่องคืออะไร กริยาสามช่องคือคำเรียกที่ให้ง่ายแก่การเข้าใจ เพราะมันมีสามช่องนั่นเอง กริยาสามช่องนี้จะนำไปใช้เมื่อเราเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเรื่อง สิบสอง tense เพราะโครงสร้างของแต่ละ tense ไม่เหมือนกัน บางทีก็ใช้ช่องหนึ่งบ้าง สองบ้าง หรือสามบ้าง ขึ้นอยู่กับว่าเป็น tense อะไร กริยาสามช่องที่ใช้บ่อยๆ ที่คัดมาให้ด้านล่าง เป็นคำที่เราใช้บ่อยต้องจำให้ได้เลย ถ้าจะเทียบกับวิชาคณิตศาสตร์ การท่องจำกริยาสามช่องตัวสำคัญสำคัญ ก็คล้ายกับการท่องสูตรคูณนั่นเอง กริยาสามช่องใช้ยังไง กริยาช่องหนึ่งใช้เล่าเหตุการณ์ทั่วไป present กริยาช่องสองใช้เล่าเรื่องในอดีต past กริยาช่องสามบอกเหตุการณ์ที่เสร็จสิ้นแล้ว past participle เมื่อเติม ed ท้ายคำออกเสียงอย่างไร การออกเสียง ed มี สาม กรณีด้วยกันคือ หนึ่ง ลงท้ายด้วยเสียงก้อง B G H J L M N R V W Y Z เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็นดอ O P E N E D ออกเสียงว่า open เปิด R A I N E D ออกเสียงว่า rain ฝนตก สอง ลงท้ายด้วยเสียงไม่ก้อง C F K P S X C H S H เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็นทอ W A L K E D ออกเสียงว่า walked เดิน T A L K E D ออกเสียงว่า talked สนทนา สาม ลงท้ายด้วย t หรือ d เมื่อเติม ed ออกเสียงเป็น tid did ted W A N T E D ออกเสียงว่า wanted ต้องการ I N V I T E D ออกเสียงว่า invited เชิญ เรียกร้อง ขอร้อง คำศัพท์กริยาสามช่องชุดที่สาม forty-one beg begged beg ขอ forty-two call called called เรียก โทรหา forty-three change changed changed เปลี่ยน forty-four cook cooked cooked ทำอาหาร forty-five cry cried cried ร้องไห้ forty-six dance danced danced เต้นรำ forty-seven die died died ตาย forty-eight end ended ended จบ forty-nine hate hated hate เกลียด fifty help helped helped ช่วย fifty-one kiss kissed kissed จูบ fifty-two lift lifted lifted ยก fifty-three listen listened listened ฟัง fifty-four live lived lived อาศัยอยู่ fifty-five love loved loved fifty-six move moved moved ย้ายขยับ Fifty-seven need needed needed ต้องการ Fifty-eight paint painted painted วาดภาพระบายสี Fifty-nine plan planned planned วางแผน Sixty smoke smoked smoked สูบบุหรี่